เอาเลยครับผม <laughs> โดนจนได้นะครับ หมายเดิมครับผม แต่ใช้เหยื่อสด โอ้โห สายใหญ่ด้วยไหม ก็น่าจะประมาณสักโลกว่าๆนะครับผม หมายเดิมเลยครับผม บ่อทรายนะครับ แต่ว่าใช้เหยื่อสดกิ้งก่าครับผม ตอนถ่ายดีๆมันไม่กัดนะครับ พอเดินออกไปหยุดถ่ายมันกัด โอ้ เอาขึ้นมาเลยเว้ย โอ้ย ก็พอได้อยู่นะครับผม ประมาณสัก 2 โลนะครับผม ตัวนี้ 2 โลได้ โอ้โห ดูเหยื่อนะฮะ นี่คือหัวกิ้งก่านะครับ <laughs> โอ้ จับโชว์นะครับหมอ จับโชว์ จับโชว์ ประมาณ 2 โลนะครับ ตัวนี้ กัดเป็น 10 ตัวนะครับ แต่มันกัดแล้วคายนะครับ หมายเดิมนะฮะ บ่อทรายแต่คนละฝั่ง โอ้ โชว์ โชว์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้ ก่อนจะกลับนะ มาตั้งแต่ 4 โมงเย็นครับผม เพิ่งได้ หมายเดิมบ่อทรายนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม บ่าววุฒิคนโก้ แอดนันสายเป๋นะครับผม เทพปลาชะโด <laughs> ชะโดบ่อทรายครับผม
โอเคครับ ขอบคุณ
โอเค ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับผม ฝนก็ตกลงมาพอดี โอ้ โอเค ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม